โรงเรียนสุรนารีวิทยา สอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมา ที่ตั้ง หนึ่งหนึ่งแปด หมู่ หนึ่ง ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จัดระบบแบบสหศึกษา สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ตราสัญลักษณ์ รูปท่านท้าวสุรนารี ครอบด้วยเสมา สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินขาว ปัจจุบันบริหารงานโดย นายประเสริฐศรีแสนปาน แบ่งการบริหารเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป จำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยสิบสาม คน ปัจจุบันใช้หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ สถานศึกษาได้จัดทำหลักสูตร ระดับชั้นม.ต้น สองแผนการเรียน หลักสูตรระดับชั้นม.ปลาย สี่แผนการเรียน มาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับคุณภาพดีเลิศ
แผนการดำเนินงานกระบวนการพัฒนาเพื่อการบรรลุผลสำเร็จมาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ รูปแบบการประเมินสมรรถนะ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมใช้ชีวิตในบริบทต่างๆ ของการเป็นพลโลก
ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิด ความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้
มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นักเรียนโรงเรียนสุรนารีวิทยา สอง มีความรู้ความสามารถเทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล สอง ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม ส่งเสริมและพัฒนาครูสู่ความเป็นครูมืออาชีพ สี่ ส่งเสริมการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ค่านิยมองค์กร ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ทำงานเป็นทีม สมรรถนะของสถานศึกษา System Unity Responsibility Achievement ส่งผลให้เกิดสุระสองโมเดล
ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานดำเนินการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนจัดการเรียนรู้แบบองค์รวม โดยมีจุดเน้น เรียนภาษาไทย เน้นเพื่อการสื่อสาร เรียนภาษาอังกฤษ เน้นเพื่อการสื่อสาร เรียนรู้ด้วยวิธีการ Active Learning เรียนรู้ดิจิทัล ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างนวัตกรรม จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย พัฒนาครูตามความต้องการของครูและสถานศึกษา
ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ พี แอล ซี มุ่งเน้นการดำเนินงานตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และนโยบายที่เกี่ยวข้อง โดยจัดโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน และสอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการฝึกอบรมจนนำไปสู่หลักการปริยาโมเดล ตัวชี้วัด สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ทักษะวิชาชีพ มีการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพ พร้อมทั้งมีทักษะในมาตรฐานตำแหน่งอีกทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาศักยภาพของตนอย่างสม่ำเสมอ ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำสื่อเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อก้าวทันศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ System คณะครูและบุคลากร ร่วมกันประชุมศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหาและวางแผน Unity ผู้รับผิดชอบงาน วางแผนการนิเทศ สร้างเครื่องมือนิเทศ Responsibility ผู้รับผิดชอบงาน ปฏิบัติการนิเทศ ติดตามงานที่รับผิดชอบ Achievement ผู้รับผิดชอบงาน ประเมิน ตรวจสอบ สะท้อนผลการนิเทศ สรุปรายงาน ทู เอส Student School นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ เป็นคนดี คนเก่ง และความสำเร็จขององค์กร คือโรงเรียน
ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา นอกเหนือจากการสอนวิชาพื้นฐานแล้ว การสอนเทคโนโลยี บูรณาการร่วมหลักสูตร เอ็ม ที ซี เอ็น เอ ประเทศลัตเวีย มีระบบเช็คชื่อผ่านระบบโรงเรียน ส่งไลน์ถึงผู้ปกครองและครูประจำชั้น ระบบเช็คชื่อเข้าห้องเรียนและเข้าสอน My Host และครูได้ใช้สื่อที่หลากหลาย
ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัย และถูกสุขอนามัย โรงเรียนได้จัดทำโครงการงานอาคารสถานที่ โดยฝ่ายอาคารสถานที่เพื่อการดูแล ซ่อมแซม ปรับปรุง อาคารสถานที่ให้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สะอาด สะดวก ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีการกำหนดแนวทางการปฏิบัติด้านมาตรการรักษาความปลอดภัย มาตรการป้องกันความเสี่ยงทุกด้าน
ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ รายงานโครงการเสริมสร้างให้นักเรียน มีสุขนิสัย สุขภาพกาย จิตที่ดี และประกันสุขภาพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการคัดกรอง ฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ เช่น การฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก มีการอบรม มีการป้องกันอุบัติภัย ในรูปแบบต่างๆ ให้แก่นักเรียน
ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีกระบวนการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยใช้นวัตกรรมระบบช่วยเหลือนักเรียน ห้าสโมเดล สืบ เสาะหาคัดกรอง สาร ประสานความร่วมมือ สรร ทำกิจกรรมต่างๆอย่างสร้างสรรค์ สร้าง สร้างองค์ความรู้ สุข นักเรียนมีความสุข ข้อมูลจำนวนนักเรียนที่ได้รับการคัดกรอง มี สี่ กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มพิเศษ ปัญหาพฤติกรรมปรับโดยพูดคุยและเยี่ยมบ้านนักเรียน ปัญหาทุนปัจจัยพื้นฐาน โรงเรียนมอบทุนการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบห้า ทุน เป็นจำนวนเงิน สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การเสริมสร้างเครือข่าย ผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน มีการร่วมมือกับชุมชน และองค์กรภายนอก ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน ข้อมูลพัสดุสินทรัพย์ โอ แบ Asset มีการจัดทำปฏิทินกิจกรรม เอกสารประชาสัมพันธ์ จดหมายข่าวสรนสอง เพจเฟซบุ๊ก รอบรั้วสุรนารีวิทยาสอง วารสารสรน อนุสรณ์ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายผู้ปกครองอยู่อย่างเสมอ มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษา ตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ที่คำนึงถึงความแตกต่าง ระหว่างบุคคลที่สนใจ และความต้องการของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รวมทั้งมีการปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน
ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดี ตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมและปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน หนึ่ง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ค่ายวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ งานพฤกษศาสตร์ สอง ภาษาไทย สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรักภาษาไทย สาม คณิตศาสตร์ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพทางคณิตศาสตร์ สี่ ภาษาต่างประเทศ โครงการพัฒนาศักยภาพและทักษะด้านภาษาวันสำคัญสากล ห้า สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กิจกรรมทำบุญวันสำคัญ สวดมนต์ สอบธรรมะสนามหลวง หก การงานอาชีพ โครงการทักษะอาชีพ เจ็ด สุขศึกษาและพละศึกษา กีฬาสีภายในโรงเรียน แปด ศิลปะ ส่งเสริมศักยภาพ ด้านนาฏศิลป์ ดนตรีไทย ศิลปะ แปด กลุ่มสาระควบคู่ไปกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ ได้ส่งเสริมความรู้จากประสบการณ์จริง โดยนำนักเรียนทุกระดับชั้น ไปทัศนศึกษานอกสถานที่ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนได้ให้ครูผู้สอนวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิเคราะห์โครงสร้างรายวิชา เนื้อหาในการจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ การประเมินผลที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ เค พฤติกรรมด้านความรู้ พี ด้านทักษะกระบวนการ เอ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ กำหนดภาระงาน ได้สอบและวัดผลในแผนการจัดการเรียนรู้ โดยให้ครูผู้สอนส่งแผนการจัดการเรียนรู้ ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โรงเรียนสุรนารีวิทยาสอง มีระบบกลไกการวัดคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทำให้สถานศึกษาประสบผลสำเร็จในด้านการบริหารจัดการ ด้านครูและบุคลากร รวมถึงคุณภาพของผู้เรียน ตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีผลงานรางวัลนานับประการ มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีงาม ได้รับการยอมรับจากชุมชนมาอย่างช้านาน สามสิบสาม ปี